หลวงพ่อคูณปริสุทโธ พระเทพวิทยาคมแห่งด่านขุนทด เมื่อเอ่ยถึงพระเกจิอาจารย์ของภาคอีสานน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ค่าที่ท่านเป็นพระผู้มีอาจริยวัตรสันโดษมักน้อยปราศจากมัจฉริยะคือความตระหนี่ถี่เหนียวแต่กลับมีเมตตาธรรมสูงส่ง ชอบที่จะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากมุ่งมั่นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสนับสนุนการศึกษา และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมยิ่งรูปหนึ่ง หลวงพ่อคูณปริสุทโธถือกำเนิดที่บ้านไร่หมู่ที่ 6 ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันพฤหัสบดีตรงกับวันแรม10 ค่ำเดือน 10 ปีกุนพุทธศักราช 2466 เป็นบุตรคนหัวปีของนายบุญนางทองขาวจัดพลกรังมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน3 คนคือ 1 หลวงพ่อคูณปริสุทโธ 2 นางคำมั่งแจ้งแสงใส 3 นางทองหล่อเพ็ญจันทร์ บิดามารดาของหลวงพ่อคูณเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเยาว์วัยหลวงพ่อกับน้องสาวอีก2 คนจึงอยู่ในความอุปการะของน้าสาว จนกระทั่งอายุครบบวชจึงได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2487 ตรงกับวันศุกร์เดือน 6 ปีวอกโดยมีท่านพระครูวิจารยติกิจเจ้าคณะอำเภอสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอธิการทองสุขวัดโคกรักเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อคูณก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพตำบลสำนักตะเคราะห์อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อแดงรูปนี้เป็นพระนักปฏิบัติทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระอีกทั้งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธบริษัทมากมาย เมื่อฝากตัวเป็นศิษย์ที่วิหาริกของหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณปริสุทโธก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยด้วยความขยันหมั่นเพียร ประพฤติปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งพระวินัยด้วยเคร่งครัดเสมอมา และคอยปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์อย่างใกล้ชิดจนเป็นที่รักใคร่โปรดปรานของหลวงพ่อแดง ซึ่งหลวงพ่อแดงนอกจากจะสั่งสอนด้านพระธรรมวินัยให้แล้วยังมีเมตตาถ่ายทอดวิทยาคมต่างๆให้หลวงพ่อคูณโดยไม่ได้ปิดบังอำพราง หลวงพ่อคูณอยู่ศึกษาวิทยาการและปรนนิบัติรับใช้บุรพาจารย์เรื่อยมาจนหลวงพ่อแดงเห็นว่าศิษย์ของท่านได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมไปจนหมดสิ้นแล้วจึงคิดจะให้หลวงพ่อคูณได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากผู้ทรงคุณวุฒิท่านอื่น วันหนึ่งท่านจึงพาหลวงพ่อคูณไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อคงพุทธสโรวัดถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นวัดที่ท่านได้อุปสมบทนั่นเอง หลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่รูปนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหลวงพ่อแดง เป็นพระที่ถือสันโดษและนิยมการถือธุดงควัตรอยู่เป็นนิจเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อแดงซึ่งพระอาจารย์ทั้งสองรูปนี้ต่างก็ให้ความเคารพในปฏิปทาของกันและกันเป็นอย่างมากเมื่อมีโอกาสได้พบกันคราวใดก็จะต้องแลกเปลี่ยนข้อธรรมะและความรู้ทางวิชาอาคมแก่กันเสมอ หลวงพ่อแดงจึงรู้ว่าหลวงพ่อคงมีวิทยาคมแก่กล้าครั้นเมื่อมาอยู่กับหลวงพ่อคงที่วัดถนนหักใหญ่ หลวงพ่อคูณก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความวิริยะอุตสาหะประพฤติตนตั้งมั่นอยู่ในกรอบพระธรรมวินัย และปรนนิบัติดูแลอุปถากหลวงพ่อคงเหมือนเช่นที่เคยปฏิบัติกับหลวงพ่อแดง จึงเป็นที่รักเมตตาของหลวงพ่อคงเช่นกัน หลวงพ่อคงได้สั่งสอนอบรมหลวงพ่อคูณทั้งทางด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทพร้อมกันนี้ก็ได้ชี้แนวทางการถือธุดงควัตรการถือสันโดษตลอดจนการถ่ายทอดวิชาอาคมและไสยศาสตร์ต่างๆให้จนหมดสิ้นโดยมุ่งหวังจะให้หลวงพ่อคูณศิษย์รักรูปนี้เป็นผู้สืบทอดวิชาต่อไปในอนาคต หลวงพ่อคูณศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อคงอย่างจริงจังจนกระทั่งมีความเชื่อมั่นว่าสามารถช่วยตัวเองได้แล้วจึงกราบขออนุญาตหลวงพ่อคงออกธุดงค์แสวงหาโมกขธรรม อันเป็นธรรมขั้นหลุดพ้นสืบต่อไป หลังจากได้รับอนุญาตจากพระอาจารย์แล้วหลวงพ่อคูณก็กราบนมัสการลาหลวงพ่อคงออกจากวัดถนนหักใหญ่เดินธุดงค์อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายรอนแรมไปตามป่าเขาอันกว้างใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเลยเข้าไปถึงประเทศลาวและเขมรเป็นเวลาหลายปี มีช่วงหนึ่งที่หลวงพ่อคูณเดินธุดงค์ไปถึงภูเขาลูกหนึ่งที่มีชื่อว่าภูเขาควาย อันเป็นสถานที่มีธรรมชาติงดงามและสงบวิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานยิ่ง เคยมีพระป่าดังๆหลายรูปมานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา ทางจะขึ้นไปบนยอดภูควายต้องผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านเลยเห็นพระภิกษุเดินธุดงค์ผ่านมาก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าท่านจะไปไหน หลวงพ่อคูณบอกชาวบ้านว่าจะขึ้นไปบนยอดเขาลูกนั้น ชาวบ้านพอได้ยินว่าหลวงพ่อคูณจะขึ้นไปบนยอดภูควายต่างก็ทัดทานห้ามปราม บนนั้นมีทั้งสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจชาวบ้านคนหนึ่งบอกท่าน มีคนถูกผีหลอกมาแล้วหลายรายบางคนถึงกับเสียสติและตายไปเลยก็มี นอกจากนั้นแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนที่หลวงพ่อจะมาถึงชาวบ้านคนหนึ่งขึ้นไปบนภูควาย ถูกเสือขบจนตายหลวงพ่อไม่มีอาวุธอะไรเลยจะไปสู้กับเสือกับช้างได้ยังไง นิมนต์หลวงพ่ออยู่ข้างล่างนี่เถอะ ชาวบ้านพยายามทัดทานแต่หลวงพ่อคูณก็ยืนยันเจตนาจะขึ้นไปบนยอดภูเขาควายให้ได้ อาวุธของกูก็มีจะไปกลัวเสือมันทำไม ท่านบอกกับชาวบ้าน หลวงพ่อมีอาวุธอะไรชาวบ้านคนหนึ่งถาม อาวุธของกูก็คือใจกับธรรมะของพระพุทธองค์เมื่อเอามารวมกันเป็นเมตตาธรรมแผ่เมตตาให้เขาไป ไม่ว่าจะเป็นผีสางหรือสัตว์ร้ายก็ไม่กล้ามาทำอันตรายกู หลวงพ่อคูณบอกเมื่อชาวบ้านไม่สามารถเหนี่ยวรั้งท่านไว้ได้หลวงพ่อคูณจึงขึ้นไปบนยอดภูควายในวันนั้นเอง ท่านพบถ้ำแห่งหนึ่งมีธารน้ำเล็กๆไหลผ่านหน้าถ้ำ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ธรรมชาติอันงดงามสบายตาสบายใจจึงตัดสินใจปลงกลดในถ้ำแห่งนั้น หลวงพ่อคูณเจริญภาวนากรรมฐานอย่างคร่ำเคร่งโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอถึงคืนที่สองขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากมายซุบซิบคุยกันอยู่รอบข้าง พอลืมตาขึ้นเสียงนั้นก็พลันหายไปครั้นพอหลับตาภาวนาต่อเสียงพูดคุยก็ดังจ๊อกแจ๊กจอแจดังขึ้นมาอีกเป็นอยู่อย่างนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดหลวงพ่อคูณก็ออกจากสมาธิแล้วอธิษฐานจิตเอ่ยขึ้นว่า เมื่ออยากจะคุยด้วยก็ออกมาคุยกันสิทำลับๆล่อๆอยู่ทำไม ออกมาเถอะจะได้พบพระสงฆ์องค์เจ้าเสียบ้างมาฟังธรรมกัน เมื่อกล่าวจบท่านก็หลับตาภาวนาต่อ คราวนี้ไม่มีเสียงพูดคุยรบกวนสมาธิอีกต่อไปจนกระทั่งดึกหลวงพ่อคูณจึงเลิกภาวนาเข้าจำวัดในกลดคืนนั้นท่านฝันไปว่ามีขบวนแห่ขึ้นมาบนยอดภูเขาควาย ขบวนแห่นั้นผู้คนที่มาในขบวนล้วนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงามแบบโบราณนำโดยหัวหน้าขบวนที่เป็นผู้ชายรูปงามกับหญิงสาวสวย เมื่อเขามาถึงที่หลวงพ่อปักกลดอยู่ก็หยุดขบวนตรงลานกว้างและตรงเข้ามากราบนมัสการท่าน คนที่เป็นหัวหน้าแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าเมืองแถวนี้รู้ข่าวว่ามีพระมาปักกลดบนยอดภูควายจึงได้พากันขึ้นมาเพื่อฟังธรรม หลวงพ่อคูณรู้ว่าผู้คนเหล่านั้นล้วนแต่เป็นวิญญาณที่ติดยึดอยู่กับสมบัติจึงวนเวียนเฝ้ารักษาด้วยความลุ่มหลงไม่ยอมไปผุดไปเกิดเสียที ท่านจึงแสดงธรรมเทศนาสั่งสอนไปว่าอย่าได้ยึดถือว่าชาตินี้ภพนี้วิเศษสุดแล้วยังมีชาติใหม่ภพใหม่ที่อาจประเสริฐยิ่งกว่าอยู่ที่กุศลผลบุญที่ทำไว้ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสบายในภพหน้าขอจงอย่าได้วนเวียนประดุจพวกสัมภเวสีอย่างนี้เลย คนที่เป็นหัวหน้าก้มกราบหลวงพ่อแล้วเอ่ยขึ้นว่า คำของหลวงพ่อเป็นความจริงทุกอย่างพวกข้าเหมือนคนตาบอดที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจึงวนเวียนอยู่ที่นี่ เมื่อหลวงพ่อได้กรุณาชี้ช่องทางให้พวกข้าก็ขอไปเกิดใหม่ เมื่อขบวนแห่ลากลับไปแล้วนับจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีเสียงรบกวนหลวงพ่ออีกเลย ทุกเช้าหลวงพ่อคูณจะลงจากยอดเขามาบิณฑบาตที่หมู่บ้าน ชาวบ้านที่คอยใส่บาตรต่างสอบถามท่านที่ความเป็นห่วง ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าหลวงพ่อคูณก็บอกว่าไม่มีและยังบอกกับชาวบ้านอีกด้วยว่านับแต่นี้เป็นต้นไปใครจะขึ้นไปบนยอดภูเขาควายไม่ต้องกลัวภูตผีปีศาจอีกแล้ว เพราะพวกเขาได้ไปผุดไปเกิดหมดแล้ว อยู่มาวันหนึ่งมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งถือปืนผาหน้าไม้ขึ้นไปหาหลวงพ่อคูณบนยอดภูควายพร้อมกับนิมนต์ให้ท่านลงไปจำวัดข้างล่างเมื่อเช้านี้เองมีคนเห็นเสือตัวหนึ่งเดินตามหลังท่านขึ้นมาบนเขารอยเท้าของมันยังมีอยู่เลย พวกผมเกรงว่าเสือตัวนั้นจะทำร้ายหลวงพ่อชาวบ้านคนหนึ่งบอก เสือมันไม่กินกูดอกหลวงพ่อคูณพูดอย่างอารมณ์ดีพวกเอ็งไม่ต้องกลัว เสือมันก็อยู่ส่วนเสือส่วนกูก็อยู่ส่วนกู แต่เสือมันเป็นสัตว์นะชาวบ้านแย้ง มันไม่ได้ถือศีลเหมือนหลวงพ่อได้โอกาสเหมาะเมื่อไรมันก็จะเล่นงานเอาแน่ ถ้ามันอยากจะกินกูก็ช่างมันหลวงพ่อคูณว่า นึกเสียว่าเป็นการทำกุศลครั้งสำคัญการให้ทานเสือที่อดอยากนั้นได้บุญนักแล ไม่ว่าชาวบ้านจะอ้อนวอนอย่างไรหลวงพ่อก็ไม่ยอมลงไปจำวัดข้างล่างจนชาวบ้านอ่อนอกอ่อนใจไปตามๆกันในที่สุดก็ต้องลากลับไปเอง เช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อคูณก็ลงจากเขามาบิณฑบาตตามปกติเมื่อกลับขึ้นไปบนยอดภูเขาควายไม่นานชาวบ้านก็ขึ้นไปบอกว่าเสือได้ตามท่านขึ้นมาบนเขาอีกแล้วหลวงพ่อไม่เห็นเสือบ้างหรือ กูไม่เห็นมีเสือมีสางที่ไหนหลวงพ่อคูณตอบ ชาวบ้านจึงนิมนต์หลวงพ่อคูณไปดูรอยเสือท่านก็ออกไปแล้วพบว่ามีรอยเท้าคนกับรอยเท้าเสือเดินตามกันขึ้นมาจากตีนเขาจริงดังที่ชาวบ้านบอกแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกลับแผ่เมตตากับเจ้าเสือตัวนั้น เป็นที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งว่าทุกวันหลังจากที่หลวงพ่อคูณบิณฑบาตกลับขึ้นไปบนยอดภูเขาควายเสือตัวเดียวกันจะต้องเดินตามหลังหลวงพ่อขึ้นไปบนยอดเขาโดยไม่เคยทำร้ายหลวงพ่อเลยแม้แต่น้อยท่านพูดถึงเรื่องนี้กับชาวบ้านว่า คนเราเมื่อมีความเมตตาให้กับผู้อื่นผู้อื่นก็จะให้ความเมตตาตอบสนองต่อเราถ้าเราโกรธเขาเขาก็จะโกรธเราตอบความเมตตานี่แหละคืออาวุธที่ช่วยปกป้องตัวเองให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งเป็นธรรมาวุธที่ใครจะเอาไปใช้ก็ได้เป็นของดีนัก หลวงพ่อคูณอยู่ปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญเพียรภาวนาที่ภูเขาควายระยะหนึ่งก็ร่ำลาชาวบ้านออกธุดงค์ต่อไป โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ทุ่งไหหินซึ่งสมัยนั้นเป็นป่าทึบและกันดารมีสัตว์ร้ายชุกชุมแต่หลวงพ่อก็หาได้หวั่นเกรงไม่ท่านไปปักกลดอยู่ในบริเวณที่ร่มรื่นและเป็นลานกว้าง ล้อมรอบด้วยแมกไม้เขียวชอุ่มแต่พอตกกลางคืนกลับมืดครึ้มน่าสะพรึงกลัวชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีภูตผีสิงสู่อยู่มากมาย และนิมนต์หลวงพ่อให้ไปจำพรรษาที่ในหมู่บ้านแทนที่จะปักกลดอยู่ในป่า เป็นพระถ้ากลัวผีเสียแล้วจะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้ยังไงผีก็ผีเถอะกูไม่กลัวมันดอก หลวงพ่อคูณบอกกับชาวบ้าน หลวงพ่อเจริญสมาธิภาวนาอยู่ในกลดกลางป่าจนจิตสงบดีแล้วท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเข้ามาหา นึกสงสัยว่าค่ำมืดป่านนี้ใครจะเข้ามาทำอะไรอยู่ในป่า จึงเปิดกลดลุกออกมาดูแต่ก็ไม่เห็นอะไร คิดว่าหูของท่านอาจจะฝาดไป แต่พอกลับเข้าไปในกลดนั่งสมาธิ ครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบดังอยู่ที่ข้างกลดของท่าน หลวงพ่อจึงออกมาดูอีกก็ไม่พบร่องรอยอะไรอีกเช่นเคย คิดอยู่ในใจว่าเจ้าที่เจ้าทางคงจะมาเล่นงานเข้าให้แล้ว จึงเข้ากลดสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้ไปเสียงคนเดินและเสียงกระซิบกระซาบก็หายไปไม่ปรากฏให้ได้ยินอีกเลย ระหว่างที่หลวงพ่อคูณปักกลดเจริญภาวนากรรมฐานและจำพรรษาที่ทุ่งไหหินนั้นมีชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาหาให้ท่านปัดเป่ารักษาหลายต่อหลายรายที่รักษาหายแล้วก็ประกาศบอกกล่าวต่อๆกันไป การที่ท่านช่วยชาวบ้านกลับเป็นการขัดผลประโยชน์ของพวกหมอผี เพราะหลวงพ่อท่านรักษาคนป่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใด พวกหมอผีหมอยากลางบ้านต่างไม่พอใจคิดว่าพระองค์นี้มาขัดผลประโยชน์ที่พวกตนควรจะได้รับ ชาวบ้านที่เจ็บป่วยล้วนแต่ไปหาหลวงพ่อคูณรักษาให้ทั้งสิ้น บรรดาหมอผีจึงคิดหาทางกลั่นแกล้งหลวงพ่อด้วยวิธีการต่างๆ คืนหนึ่งประมาณ3 ทุ่มเศษขณะที่หลวงพ่อคูณกำลังเจริญภาวนาอยู่ในกลดท่านได้ยินเสียงอืออึงคล้ายลมพายุดังอยู่ข้างนอก จึงลุกออกมาดูเห็นลมหมุนพัดยอดไม้หักโค่นวนเวียนอยู่รอบๆไม่ยอมไปไหนก็รู้ได้ในทันทีว่าไม่ใช่ลมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติธรรมดา แต่ว่าลมนั้นเป็นลมจากคาถาอาคมของผู้ที่ปล่อยออกมาเพื่อจะทำร้ายท่าน การปล่อยคุณไสยเป็นวิชาทางไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง ผู้ที่เรียนทางนี้มาจนชำนาญสามารถเสกตะปูให้กลายเป็นตัวต่อบินไปทำร้ายศัตรู หรือเสกหนังควายย่นย่อจนเป็นแผ่นเล็กๆและปล่อยเข้าไปทำร้ายศัตรู จะมีลักษณะเป็นพายุเมื่อปะทะเข้ากับคนที่ต้องการจะทำร้ายหนังควายแผ่นนั้นจะเข้าไปอยู่ในท้องแล้วขยายขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คนที่โดนคุณไสยแบบนี้เข้าก็ต้องตายแต่พอศพไปเผาจะกลายเป็นหนังควายเสก ซึ่งเผาอย่างไรก็จะไม่ไหม้ไฟ หลวงพ่อคูณรู้เช่นนั้นแล้วก็กลับเข้าไปในกลดนั่งบริกรรมคาถาแผ่เมตตาไปให้เพียงครู่เดียวเท่านั้นลมที่พัดอื้ออึงข้างนอกก็สงบลงอย่างสิ้นเชิง รุ่งขึ้นเช้ามีชาวบ้านนำภัตตาหารมาถวายหลวงพ่อคูณระหว่างที่ท่านกำลังฉันอยู่นั้นก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งหามคนป่วยมาหาท่านปรากฏว่าเป็นหมอผีที่ปล่อยคุณไสยมาทำร้ายหลวงพ่อ พอมาถึงหมอผีก็กราบหลวงพ่อและบอกขอขมาลาโทษว่าขอหลวงพ่อได้โปรดยกโทษให้พวกตนด้วยเถิด และขอให้หลวงพ่อช่วยแก้คุณไสยที่กลับมาเข้าตนเอง หมอผีดังกล่าวร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดทรมานตลอดเวลาหลวงพ่อคูณเห็นดังนั้นก็บอกว่านั่นมันของของมึงกูจะไปแก้ได้อย่างไร หมอผียังคงวิงวอนหลวงพ่อคูณขอให้ท่านช่วยไม่ขาดปากบอกว่าถ้าท่านไม่ช่วยตนต้องตายแน่ หลวงพ่อจึงเทศนาสั่งสอนไปว่าที่เป็นดังนี้เพราะมึงมันใจบาปหยาบช้าใช้วิชาไปทำร้ายผู้อื่นกูจะช่วยมึงก็ได้แต่มึงต้องรับปากกับกูว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไปจะไม่ใช้วิชาทำร้ายใครอีก หมอผีรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ หลวงพ่อคูณก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ให้หมอผีภาวนาคำว่าพุทโธไว้ตลอดเวลาจนกว่าอาการจะหายเป็นปกติ หมอผีรีบทำตามที่หลวงพ่อคูณบอกโดยไม่รอช้าเพียงครู่เดียวอาการก็เริ่มทุเลาความเจ็บปวดลงอย่างเห็นได้ชัดพอรู้สึกว่าหายดีแล้วหมอผีก็ก้มกราบหลวงพ่อและปฏิญาณตนว่าต่อไปนี้จะเลิกใช้วิชาคุณไสยโดยเด็ดขาดและจะยึดถือแต่พุทโธเป็นสรณะตลอดไป หมอผีคนนั้นปรารภกับหลวงพ่อคูณว่าสู้อุตส่าห์ไปร่ำเรียนคาถาอาคมมามากมาย นึกไม่ถึงว่าพุทโธคำเดียวจะเป็นคาถาที่มีความขลังถึงเพียงนี้ หลวงพ่อจึงบอกว่านั่นเป็นคาถาของพระพุทธเจ้าเป็นของดีของวิเศษที่สุด ออกจากทุ่งไหหินหลวงพ่อคูณธุดงค์ต่อไปยังฝั่งลาวและจาริกไปจนทั่ว สมัยนั้นการเดินทางไม่มีถนนหนทางต้องเดินตัดผ่านป่าดงเมื่อใกล้จะถึงหน้าเข้าพรรษาถ้าอยู่ในเมืองหลวงพ่อคูณก็จะขอจำพรรษาที่วัดใดวัดหนึ่งถ้าเป็นช่วงที่อยู่ในป่าท่านก็จะเลือกหาถ้ำเพื่อใช้เป็นที่จำพรรษาและเจริญภาวนา หลวงพ่อคูณเพียรพยายามสร้างสมบารมีอยู่เป็นเวลาหลายปีจึงเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อทดแทนพระคุณของพุทธบิดาประการหนึ่งและทดแทนพระคุณมาตุภูมิอีกประการหนึ่ง โดยท่านจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อจรรโลงพระบวรพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบต่อไป ด้วยการอบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้ประพฤติตนตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เลิกละอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงประกอบแต่สัมมาชีพเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมืองต่อไป ในขณะเดียวกันท่านก็ได้พัฒนาทางด้านวัตถุควบคู่กันไปด้วยเพราะท่านตระหนักดีว่าสถานที่ทุกแห่งที่ท่านเคยได้ไปพักพิงอาศัย ย่อมเป็นสถานที่ที่มีพระคุณแก่ท่านเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้เมื่อมีโอกาสหลวงพ่อคูณจะทดแทนด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างดีที่สุดเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้ ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อท่านไปพักจำพรรษาอยู่ณที่ใดท่านก็จะบูรณะปฏิสังขรณ์และก่อสร้างสถานที่นั้นให้เจริญขึ้น ซึ่งท่านยึดถือปฏิบัติตลอดมาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ด้วยจิตใจที่ถือสันโดษมักน้อยปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว ท่านกลับพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้บำเพ็ญทานบารมี เช่นการทำนุบำรุงศาสนวัตถุสาธารณสถานและอื่นๆอีกจำนวนมากสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้เพราะท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนอย่างจริงจังและจริงใจ ดังได้กล่าวแล้วในตอนต้นว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นอกจากจะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพแล้วยังได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมโดยตรงจากหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่อีกด้วย ซึ่งหลวงพ่อคงรูปนี้ไม่เพียงแต่เป็นพระนักปฏิบัติทางกรรมฐานที่ยอดเยี่ยมในยุคนั้นจนชาวโคราชน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน ท่านยังมีวิชาอาคมสูงล้ำเป็นที่ประจักษ์และกล่าวขวัญมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ วิชาที่ขึ้นชื่อลือชาและโด่งดังไปทั่วสารทิศของท่านก็คือการฝังตะกรุดโทนเข้าไปในร่างกายของศิษย์ ซึ่งมีพุทธานุภาพครบเครื่องทั้งอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม โดยท่านมีข้อห้ามในการฝังตะกรุดไว้2ข้อคือ 1. ห้ามด่าพ่อแม่ 2. ห้ามผิดลูกผิดเมียเขา หลวงพ่อคูณปริสุทโธซึ่งเป็นศิษย์เอกที่หลวงพ่อคงให้ความเมตตาถ่ายทอดวิทยาคมให้จนหมดสิ้น จนมีชื่อเสียงโด่งดังและมีผู้ไปขอให้ท่านฝังตะกรุดโทนกันอย่างมากมาย ตะกรุดโทนที่หลวงพ่อคูณทำการฝังให้นั้นทำด้วยทองคำแท้ยาวประมาณ1 เซนติเมตรเมื่อม้วนเป็นตะกรุดแล้วจะมีขนาดเล็กกว่าก้านไม้ขีดเล็กน้อยตะกรุดเหล่านี้หลวงพ่อท่านจะทำไว้ล่วงหน้าและบริกรรมปลุกเสกทุกคืนเป็นเวลาถึง3 เดือน เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตลับเล็กๆใครมาขอฝังตะกรุดท่านก็จะเอาตะกรุดที่ปลุกเสกแล้วนี้ฝังให้ไป